ข้างนี้จะดูเต็มขึ้น ดูมีมิติมากขึ้นก็สังเกตได้ว่าข้างขวานะคะ เมื่อเทียบกับข้างซ้ายนี่ข้างนี้ยังโบอยู่และแบนตรงนี้อยู่ ใต้ตามีความคล้ำค่อนข้างมาก ร่องค่อนข้างลึกเลย เราจะวางโมเลกุลที่โมเลกุลขนาดกลางถึงขนาดใหญ่นะคะ เพื่อเป็นฐานก่อน รุ่นนี้จะอยู่ได้ประมาณ 1 ปีนะคะส่วนตัวที่2นะคะจะเป็นตัวนี้นะคะใช้ในการเก็บรายละเอียดร่องเล็กๆ ความคล้ำรอบดวงตานะคะ จะเป็นตัวที่เกลี่ยผิวด้านบนโมเลกุลเล็กแล้วก็เบาที่สุดเรียกได้ว่าตอบโจทย์ในส่วนของการแก้ปัญหารอบดวงตา เป็นยังไงบ้างคะ เจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บค่ะเจ็บแค่ตอนฉีดยาชาอย่างเดียว
ไม่เจ็บเนาะ รู้สึกแค่ตอนฉีดยาชาอย่างเดียว หลังจากนั้นก็สบายๆเลยหลังทำเสร็จแล้วสองข้างนะคะ
ใช่
ที่เคยมีลึกๆนะคะ ตอนนี้เต็มขึ้นมาแล้ว ใต้ตาความคล้ำก็ลดลงในระดับหนึ่งเลยหลังทำไม่มีเขียวบวมช้ำเลย สามารถใช้ชีวิตประจำวันได้ตามปกติ ถ้าใครมีปัญหาเรื่องของบริเวณใต้ตา หรือบริเวณอื่นๆยังไง ก็แวะเข้ามาสอบถามได้ที่ The Wish Clinic หมออ้อนะคะ ก็วิธีเช็คนะคะฟิลเลอร์ยี่ห้อ Restylane นะคะ ตอนนี้เขามีวิธีการเช็คแบบใหม่ ก็ง่ายๆเลยเพียงโหลดแอปพลิเคชันนะคะ EC Tracker นะคะ ผลิตภัณฑ์นะคะนำเข้าโดย Galderma ถูกต้องตามกฎหมายนะคะ